ข้อมูลสำคัญในการลงด่านการทดสอบบันไดฟ้าเกี่ยวพันเมคา มีข้อมูลที่จำเป็นอยู่ด้านใน ดังนั้นอยากผ่านต้องไปดูกันเลยสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่นะครับ วันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาสอนสิ่งอำนวยความสะดวกในการเล่นบททดสอบบันไดฟ้าเกี่ยวพันเมคา เล่นยังไงเราถึงจะผ่านได้ง่ายๆ ซึ่งมันมีของอยู่หลายอย่างมากๆนะที่คุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตบางคนก็ติดในระดับต่ำๆบางคนนะครับก็ไปกันได้สูงแล้ว ส่วนอีกบางคนก็ยังงงเกี่ยวกับเรื่อง buff มีอะไรให้เราบ้างนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยเนาะสำหรับการทดสอบบันไดเกี่ยวพันเมคาเนี่ยในด่านนี้จะมี buff ให้เราหลายอย่างมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยนะครับที่อำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยก็คือเพื่อนในเซิร์ฟเวอร์หรือคนในเซิร์ฟเวอร์ที่มีพลังเยอะๆ แต่ผมขอขัดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวผมจะต้องโดนแน่ๆนะครับแล้วก็ต้องโดนทุกคลิปด้วยว่าเฮ้ยกิจกรรมเนี้ยเนี่ยแค่มีสุลต่านแบกอะมันก็สบายแล้วไม่เห็นจะมาต้องอะไรเลยนะครับผมเนี่ยจะต้องโดนแน่ๆแบบนี้นะฮะดังนั้นผมก็จะบอกเลยว่าบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีสุลต่านนะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ผมเองเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ได้มีสุลต่านดังนั้นมันก็จะต้องพึ่งพานะครับในสิ่งที่อำนวยความสะดวกในกิจกรรมนี้ที่เขามีมาให้เรานั่นเองเนาะอย่างเช่นนะครับเพื่อนเพื่อนละหนึ่งซึ่งการเลือกเพื่อนไปมีผลกับการเล่นกิจกรรมนี้มากๆนะครับเพราะว่า dungeon นี้เนี่ยเราสามารถลงไปได้2คนนะครับก็คือเราเนี่ยเลือกใครก็ได้นะครับที่คุณผู้ชมคิดว่าเขาเนี่ยเก่งนะครับแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเขาใส่ skill ได้ตรงสายมากๆเนาะอย่างเช่นนะฮะสมมุติว่าเราเป็นสาย damage นะฮะสายหน้าไม้มี damage ที่แรงเวอร์ไปแล้วแต่ยืนไม่ค่อยจะไหวดังนั้นเราก็ต้องหาเพื่อนนะฮะที่เป็นสายขวานแล้วเอาลงไปเนี่ยเพื่อรับมือรับเท้าให้เราเนาะซึ่งตอนนี้ผมเนี่ยเล่นเป็นสายหน้าไม้แล้วเพื่อนผมอีกคนนึงก็เล่นเป็นสายหน้าไม้เช่นเดียวกันใช่ปะพอลงไปนะครับก็ตายง่ายทั้งคู่แต่ว่าเราก็จะต้องทำยังไงล่ะแน่นอนผมเนี่ยก็จะต้องไปในส่วนของการทำยังไงก็ได้ให้ผมเนี่ยมันยืนได้นานที่สุดหรือว่าทำยังไงก็ได้นะครับให้เพื่อนยืนได้นานที่สุดอะไรประมาณนั้นหรือพวกสายขวานเนี่ยที่เขามีเลือดเยอะๆนะฮะมีแบบในส่วนป้องกันเยอะๆเนี่ยเขาจะยืนได้นานมากๆไอเราเนี่ยเป็นสายหน้าไม้เราก็คอยทำ damage แบบประสิทธิภาพการรีด damage ได้สูงๆให้สูงที่สุดอะไรประมาณนั้นเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเลือกเนี่ยมันก็อยู่ส่วนหนึ่งคือส่วนหนึ่งก็ต้องไปปรับเปลี่ยนนะฮะในส่วนของการ delay skill นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเลือก buff เมื่อคุณผู้ชมลงไปในด่านแบบนี้ใช่ปะแล้วขั้นตอนแรกอะที่คุณผู้ชมจะต้องดูเลยนะฮะคือคุณผู้ชมจะต้องลงไปทดสอบด่านก่อนว่าเฮ้ยด่านอะมันมีเป็นเอฟเฟกต์อะไรพิเศษบ้างไหมนะครับหรือว่า เฮ้ยด่านนั้นด่านนี้เนี่ยเราลงไปแล้วเราจะตายยังไงนะครับยืนตำแหน่งไหนเฮ้ยมันใส่ skill ไม่ทันเฮ้ยมันปลดอาวุธไม่ทันดังนั้นคุณผู้ชมจะต้องจดจำซึ่งผมเล่นแบบลำบากมากๆอะคุณผู้ชมคือผมกว่าจะผ่าน19อะผมใช้เวลาไปเกือบ2ชั่วโมงเลยเนาะดังนั้นโอ้โหหูตาแตกไอ้ด้วยความที่เราก็อยากจะรีวิวนะว่าเฮ้ยตอนเนี้ยถ้าเราผ่านในส่วนของ19เนี่ยมันจะผ่านได้ไหมถ้าพลังน้อยๆก็ผ่านได้นะครับแต่ลำบากลำบากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอีกนะครับคือเอาจริงๆเนาะดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยฮะก็จะต้องดูละสมมุติว่าผมลงไปในด่านใช่ปะลงไปปุ๊บเนี่ยเอ้าลงไปแล้วนะครับไอ้มอนพวกนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะตายยากเหลือเกินนะครับไอ้ด่านแรกมันจะไม่เท่าไหร่หรอกคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะมีในส่วนของไอ้เจ้าตัวไม่มี buff นะฮะไอ้พวกนี้ไม่มี buff ดังนั้นมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะครับในด่านนี้แต่ด่านต่อไปเนี่ยสิแต่ตีแรงอยู่นะอันนี้ขนาดว่าเขามีเลือดที่เยอะมากนะฮะพอเราลงจบไปแล้วเนี่ยเลือดเขาเหลือ 8% คุณผู้ชมดูดิว่ายากไหมยากมากนะฮะแล้วก็สมมุตินะครับว่าเราเนี่ยลงไปนะฮะแล้วมันเขียนเนี่ยรายละเอียดด่านอันนี้คือสิ่งแรกที่เราต้องอ่านเลยนะครับด่านนี่แหละถ้าเราแบบว่าเข้าด่านไปเราอ่านแบบเป็นอย่างแรกเลยก็คือรายละเอียดด่านนะฮะซึ่งด่านนี้เขามีบอกไว้ว่าเมื่อ monster แต่ละตัวตายจะทำให้ค่าชีวิตของ monster ตัวอื่นฟื้นฟูจนเต็มนั่นหมายความว่าตัวแรกตายนะครับไอตัวที่2ที่มันใกล้จะตายเนี่ยมันจะเต็มทันทีนะฮะเลือดมีการฟื้นฟูขึ้นมาจนเต็มแล้วเราก็ต้องฆ่ามันใหม่นะฮะฆ่าได้ปุ๊บไอตัวที่มันจะตายตัวที่3เนี่ยมันก็จะเลือดเต็มเหมือนเดิมนะครับดังนั้นความยากของด่านนี้ก็คือมันเกี่ยวกับในเรื่องความถึกมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาพวกนี้ใช่ปะแล้วก็บางด่านนะครับมันกดดูได้ไหมบางด่านกดดูได้เช่นเดียวกันนะฮะอย่างรายละเอียดด่านนี้เนี่ยหลังจากการเริ่มต่อสู้ขึ้นนะฮะจะทำให้ตัวละครที่อยู่ในตำแหน่ง2และตำแหน่ง4ได้รับ damage 1% ของค่าชีวิตสูงสุดทันทีนะฮะทุก1วินาทีดังนั้นถ้ามันเขียนมาแบบนี้นะครับแปลว่าเราจะให้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับยืนในตำแหน่ง2ไม่ได้คุณผู้ชมก็น่าจะต้องเป็นตำแหน่งที่2คือตัวนี้เอามาไว้ในแถวนี้ให้หมดเลยนะครับอันนี้เนี่ยคือการแก้ทางด่านโดยเฉพาะเนาะคือเราจะได้ไม่ต้องโดน damage เหมือนมันล็อกช่องไว้แล้วว่าไอ้ตำแหน่ง2ตรงนี้นะครับจะทำให้ในส่วนของเพื่อนเราเนี่ยโดนเลือดลดลงไปไอ้ตำแหน่ง4ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยก็จะมีการเลือดลดดังนั้นเราย้ายตำแหน่งมาไว้ตำแหน่ง3เลยนะครับที่มันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนี้จะไม่โดนเงื่อนไขนี้ทำร้ายอะไรประมาณนั้นบางทีนะครับบางด่านมันอาจจะมีเขียนว่าถ้ายืนในตำแหน่งไหนเนี่ยมันจะมีการตายคุณผู้ชมย้ายตำแหน่งไม่ให้มันโดนอย่างเช่นถ้ามันมีในตำแหน่ง3 2 4นะครับถ้ามีคนยืนในตำแหน่งนี้จะตายทันทีนั่นคุณผู้ชมเลือกเลยว่าตัว damage คุณผู้ชมตัวไหนที่จะสามารถปิดมอนในด่านนั้นได้คุณผู้ชมก็เอาใส่ไว้แค่ตัวเดียวนะครับแล้วเอาอีกตัวนึงเนี่ยไปในตำแหน่งพักฟื้นเขาจะได้มีเลือดด้วยเวลาเราผ่านด่านเนาะเมื่อคุณผู้ชมได้ทดลองด่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็แบบว่าได้อ่านด่านข้อมูลด่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ลองสังเกตในด่านดูว่าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นปัญหาเกี่ยวกับอะไรเนี่ยอย่างเช่นเฮ้ยเราใบ้ไปแล้วนะครับแต่ว่ามันมีการใบ้ทับหรือซับกันอย่างเงี้ยแล้วพอหลังจากใบ้หมดมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใบ้ได้ยาวๆดังนั้นคุณผู้ชมจะต้องมาปรับการ delay skill เนาะซึ่งในการปรับ delay skill นะครับมันจะเป็นผลมากๆเลยอย่างเช่นตัวผมเนี่ยผมเล่นเป็นสาย damage โดยเฉพาะเลยแบบอัดควบแน่นเลยดังนั้นเนี่ยเราก็จะแบบว่าให้มันใส่ skill หรือว่าใส่ในส่วนของการ buff เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นลงมาปุ๊บทำ damage เลยทันทีนะฮะและก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใบ้ skill นะครับผมตั้งไว้ที่ 1.5 วิก็อย่างที่บอกไปว่าเราต้องรอให้ monster มันเดินเข้ามาก่อนเราถึงจะค่อยปลดอาวุธถ้าเราปลดเลยหรือว่าไม่รอในส่วนของการ delay เนี่ยมันจะทำให้ปล่อยไปแล้วไม่มีตัวโดนนะคุณผู้ชมอันนี้ผมเจอปัญหานี้จริงๆเนาะดังนั้นผมเลยจะต้องตั้งไอ้เจ้าตัวนี้ delay ไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้หลังจากนี้นะครับเราเนี่ยก็รู้แล้วว่าเราจะสามารถใบ้ฝั่งตรงข้ามได้อยู่ที่ประมาณ 5 6 7 วิอะไรประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมสังเกตด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็นับเลยว่ามันจะมีการใบ้ประมาณ 5-6 วิแล้วทีนี้มันจะมีเพื่อนเราไปด้วย1คนนะครับคุณผู้ชมก็ไปดูที่ skill เขาถ้า skill เขามีการตั้งมายังไงเนี่ยเฮ้ยเขามีปลดใบ้มาด้วยคุณผู้ชมต้องไปตั้งนะฮะให้มันใช้ทีหลังอย่าให้มันใช้ทับซ้อนกันอะไรประมาณนี้อย่างเช่นของเขาเนี่ยครับใส่มี skill ใบ้มาในตำแหน่งที่2หรือ skill active ที่2นะครับผมก็จะตั้งเลย7วิเพราะว่าของผมเนี่ยปล่อยก่อนแล้วนะครับประมาณ 5-6 วิใช่ปะแล้วตัวนี้จะทำการปล่อยต่อทันทีนะครับมันจะทำให้ใบ้ในฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้นานมากๆนะฮะดีกว่ามันปล่อยทับซ้อนกันอะไรประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณผู้ชมจะต้องปรับนะครับมันจะได้นานขึ้นด้วยแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องสังเกตในด่านว่าด่านนั้นเนี่ยมันจะมีการทำยังไงนะครับเราจะตายช่วงไหนอย่างเช่นเฮ้ยหลังจากเราใบ้ไปแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ7วิแล้วไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันใบ้ต่อไปก็จะอยู่ที่ประมาณสัก10วิใช่ปะดังนั้นคุณผู้ชมก็เอา skill สายฟ้านะครับไปทำการแท้งต่อได้เลยนะครับอย่างเช่นตั้ง delay ในส่วนของเจ้าตัวนี้ไว้ในส่วนของสัก10วิอันนี้ผมตั้งไว้9วิเนาะเพราะว่าเขายืนรับ damage ให้ผมเนาะดังนั้นเนี่ยผมเป็นตัวทำ damage ก็เลยแบบตั้งไว้อันนี้คือเซตที่ผมใช้เลยนะเนี่ยตั้งไอ้เจ้า skill อมตะนะครับไว้ที่9วิเว้ยคุณผู้ชมซึ่งในระยะนี้นะครับถ้าเราใบ้ไม่ติดหรือว่ามันใบ้แล้วแต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้ skill สายฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมกดใช้ในระหว่างทางได้เลยเนาะแบบว่าไม่ต้องรอมันถึง9วินะครับบางทีเนี่ยไอ้ใบ้เราแม่งอาจจะไม่ได้ผลเว้ยคุณผู้ชมดังนั้นเฮ้ยจะตายจะตายนะครับคุณผู้ชมก็ทำการกดในส่วนของเจ้าตัวนี้เนี่ยลุ้นดวงไปนะครับว่าถ้ากดหลังจากนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นหรือว่าแนวโน้มก็เป็นเหมือนเดิมแพ้เหมือนเดิมคุณผู้ชมก็ลองรีใหม่แล้วก็แบบว่า ลองปรับเปลี่ยนดูเหมือนเดิมเนาะซึ่งผมใช้เซตประมาณนี้มันถือว่าได้ผลแล้ว มันถือว่า combo เลยนะครับ เพราะว่าผมเอาเขาเนี่ยยืนในตำแหน่งที่1นะครับรับ damage เนาะดังนั้นเนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะเห็นปะอันนี้คือการ combo หรือตั้ง delay skill นะครับมีความสำคัญเป็นอย่างมาก แล้วก็ skill ในส่วนของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันปล่อยแค่ครั้งเดียวอ่ะมันก็ควันทั่ว map นะฮะหรือหน้าจอแล้ว ดังนั้นคุณผู้ชมจะต้องตั้ง delay ไว้ด้วยนะฮะอย่างเช่นเจ้าตัวนี้เนี่ยผมตั้ง delay ไว้ที่ 3 วินะฮะเหมือนจะตั้งผิดอีกแล้วคุณผู้ชม อันอื่นเรา buff ทำ damage เลยที่จริงแล้วนะครับผมเนี่ยจะต้อง โยนในส่วนของระเบิดควันก่อนเลยทันทีนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ตั้งแบบนี้ไปเลยนะครับ ผมต้องโยนในส่วนของระเบิดควันไปก่อนนั่นเองเนาะไอ้ตรงนี้เนี่ยด่านเมื่อกี้นี้ผมต้องตั้ง delay ให้มันนานกว่านี้นะ เพราะว่ามันเหมือนว่า จะได้ใบให้นานขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นนะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ของเขาเนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นตัวแทงเนาะดังนั้นก็เลยแบบจะให้ตั้ง delay ไว้ไกลๆเราหน่อยอะไรประมาณนั้นในการปลดอาวุธ แล้วก็ไอ้เจ้าตัว skill นี้คุณผู้ชมรู้แล้วว่าคุณผู้ชมจะต้องให้มันปล่อยหลังจาก 9 วิจะได้ทำ damage ได้ต่อเนื่องเนาะตรงนี้มีผลแล้วก็เมื่อคุณผู้ชมลงไปในด่านนะฮะเวลาก่อนต่อสู้คุณผู้ชมดูด้วยว่ามันจะมี buff เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ buff เจ้าตัวนี้ให้คุณผู้ชมเลือกใช้เนาะคุณผู้ชมก็ลองดูนะครับว่า มันเขียนไว้เงื่อนไขว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือหลังจากการต่อสู้ร่วมขึ้นตำแหน่งตัวละคร 2 และ 4 จะได้รับโล่นะครับ 10%ของค่าชีวิตสูงสุด และก็ความเร็วฟื้นฟู skill active ตำแหน่งที่ 1 และที่ 3 จะเพิ่มขึ้น 50%ดังนั้นมันจะต้องมีให้ครบนะฮะทั้งแถวหน้าและก็ตัวหลังนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้เลย คือเนี่ยคุณผู้ชมก็ดูเลยนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเขาอยู่หน้าเราใช่ปะแล้วคนนี้เนี่ยแล้วเราก็อยู่หลังเขานะฮะเนี่ยมันก็ได้ตำแหน่งครบละเงื่อนไขก็คือผ่านนะครับเราลงไปดูเนาะเขาจะได้รับโล่เห็นไหมเนี่ยไอโล่ทองๆตัวนี้นะครับแล้วเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของการรีในส่วนของ skill เนี่ยที่มันเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้เห็นปะก็แค่นี้เลยนะครับอย่างเช่นอันอื่นล่ะก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปนะฮะหลายๆอย่างเนาะอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับมีเขียนไว้ว่าตำแหน่ง 2 และ 4 ได้รับโล่ 10% นะฮะและก็ตำแหน่ง 1 และ 3 ก็จะมีผลเหมือนกันเช่นเดียวกัน หรือว่าจะมี buff เจ้าตัวอื่นนะครับที่มีแบบหลายๆอย่างหรืออันสุดท้ายเนี่ยก็จะมีตำแหน่งที่แบบว่าเฮ้ยเราตายไปแล้วนะครับเรายืนอยู่ตำแหน่งเดียวเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะปรากฏ buff พวกนั้นได้คุณผู้ชมเลื่อนมาดูตามแถวท้ายๆเลยนะครับมันจะมี buff ส่วนตัวอยู่เนาะแบบว่า ใน เพื่อนหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ในนี้นะครับมันจะทำให้เจ้าตัวที่ลงไปตัวเดียวเนี่ยมีการฟื้นฟูค่าชีวิตเริ่มต้นเลยทันทีนะครับ 10% เนาะอย่างเช่นเราถอดตัวนี้ออกมานะฮะแล้วไปไว้ในตำแหน่งนี้แล้วเราลงไปนะฮะ ตอนนี้เขาเลือดไม่เต็มเนี่ยเห็นไหมมันจะมีการฟื้นฟูทันทีนะครับ 10% เขาไม่ได้มี skill heal เลือดนะคุณผู้ชมมันมีการ heal เลือดจากค่า buff ตรงนั้นนั่นแหละถ้าคุณผู้ชมใส่ลงไปแบบนี้เนี่ยมันจะมีการ heal เลือดนะฮะคือเราผ่านเงื่อนไขไงเห็นปะแต่ถ้าเราไม่ผ่านเงื่อนไขจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมทำผิดพลาดนะฮะก็คือเมื่อเราถอดตัวนี้ออกมาแล้วมาใส่ในตำแหน่ง นี้คู่กันเอาเป็นตำแหน่งอย่างเงี้ยนะฮะคือเราเลือก buff นี้อยู่ใช่ปะแล้วลงไปเนี่ยครับมันไม่มีการ heal เลือดให้คุณผู้ชมหรอกเห็นไหมเนี่ยเห็นปะ ไม่มีการ heal เลือดให้ 10% นะครับดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องดู buff ดีๆอันนี้มีความสำคัญด้วยและก็ buff อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีเขียนว่าหลังต่อสู้คุ้มกัน damage เริ่มต้นนะฮะหรือว่าคุ้มกัน damage 3 วินาทีเมื่อเริ่มต้นอะไรแบบนี้นะฮะตำแหน่งฟื้นฟูเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยนะครับเป็น buff เดี่ยวนั่นเองซึ่งถ้าลงไป2ตัวแบบนี้มันจะไม่ได้รับในส่วนของโล่อมตะนะเห็นไหม แต่ถ้าเราลงไปคนเดียวนะครับลงไปคนเดียวเนี่ยมันจะได้รับโล่อมตะนะฮะเห็นไหมเนี่ยแค่นี้เลยนะครับคุณผู้ชมเลือก buff ให้ดีๆเนาะส่วนวิธีการผ่านมันก็ต้องให้คุณผู้ชมเนี่ยลงไปเล่นแล้วสังเกตด้วยตัวเองนะครับว่าเฮ้ยเราจะต้องทำยังไงเราโดนอะไรตายนะครับเราแบบว่าใบไม่ทันก็มาปรับ delay เนาะซึ่งผมก็ปรับบ่อยมากๆอันนี้ผมคิดว่ามันจะต้องเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมเนี่ยไม่มากก็น้อยแหละคุณผู้ชมมันต้องเป็นสักนิดนึงนั่นแหละดังนั้นผมก็เลยจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะฮะก็สำหรับวันนี้เนี่ยหวังว่าข้อมูลที่เราให้คุณผู้ชมไปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วถ้าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยเนาะสวัสดีครับ